กุ๊ปป้าสวัสดีค่ะทุกคนเวอร์ช่วยดอยชามาแล้วค่ะ วันนี้นะคะทุกคนไอชาอยู่กับเกม Zookeeper Simulator นะคะ อยู่กับพี่เจจากเจออฟค่ะ เย้
ครับผม
พูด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  เจ็บพูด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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ เจจากเจออบครับผม
<laughs> พี่เจจะมาเป็น อยากเป็นสัตว์ใช่ไหม
พี่เป็นเพนกวินพี่เข้ามารอในเกมแล้ว
เป็นเพนกวิน โอเค เดี๋ยวไอชาตามไปไอชาจะเป็น zookeeper นะคะ แล้วเราจะไปไล่ล่ากันในนั้นเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะคะ เย้
เอาจริงๆนี่ตาแรกของพี่เลยนะ
ไม่เป็นไร ชิลใช่ใช่
แล้วพี่จะหาไอชาได้ที่ไหนอะ
มันจะมีแถบแบบเป็นแถบ HP อ่ะแถบสีเขียวๆอ่ะพี่เจต้องตามหาไอชาแล้วก็ฆ่าไอชา
พี่ว่ายน้ำเล่นอยู่เนี่ยมันสบายมากเลยอะไม่อยากออกจาก
เฮ้ยอยู่ไหนไม่ได้คุณต้องฆ่าผมสิคะเอาเป็น
เดี๋ยวพี่ต่อให้ก่อนแล้วกัน
ต่อให้ก่อนด้วยเฮ้ย
ใช่
มันดูถูกไปเป้า
มาหาเพนกวินเนี่ยเร็วพี่เล่นเป็นช้าง
เอ้า
อุ้ยพี่พูดเล่นเพนกวินอะไรไม่มีหรอก
ไม่ เฮ้ยคุณปั่นตั้งแต่เริ่มบ้านอ่ะ
มาเจอที่สวนช้างไหม
ช้างเหรอ
ใช่ใช่พี่ให้อาหารช้างอยู่เนี่ย
โอ้เป็นเพนกวินโอ้โหบึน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 โอ้ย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 อย่าตามมาอย่าตามเอ๊ะ
เฮ้ยเห็นพี่แล้วเหรอ โอ้ยพี่มาแล้ว พี่มาแล้ว
ไม่ได้
โอ้ย
นี่แน่
เดี๋ยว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 มันอุ้มได้ด้วยเหรอ
อุ้มได้อุ้มได้พี่เจรู้ไหมว่าการเป็นเพนกวินที่ไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้พี่เจเนี่ยโดนลงโทษต้องโดนแบบ zookeeper ลงโทษไป
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย ให้อาหารเพนกวินไหมให้อาหารเพนกวินไหมเนี่ยพี่เป็นเพนกวินเนี่ย
ยังไม่อยากให้ตอนนี้ยังไม่อยากให้ตอนนี้
มาให้อาหารพี่เร็วมาเร็วพี่อยู่เนี่ย
<laughs> ให้ระเบิดเป็นอาหารดีไหมเนี่ยไหนอุ้ยนั่นไงเจอแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นไม่
อุ้ยเจอแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไม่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 พี่รู้สึกไม่ปลอดภัยนี่เป็น zookeeper จริงปะเนี่ย
ทำไมคุณยิ้มได้ขนาดนั้นน่ะ ไม่ปลด อะไรเป็น zookeeper จริงๆโอ๊ย
ทำไมทำร้ายสัตว์อ่ะ
ไม่ได้ทำร้าย
วิ่งมาหาทำไมไม่เอาไม่เล่น
ไม่ได้ทำร้าย ไม่เดี๋ยวเกม
ไม่เล่น
<laughs> ไม่ได้คุณต้อง
เอออย่าอุ้มอย่าอุ้มผม
ไม่ได้ดิ ไม่เกมนี้คุณต้องฆ่าผมคุณต้องฆ่าผมดิคุณต้องฆ่าผมเอะ
สาย stealth สาย stealth นี่เราสลับชั้นยืนไหมเนี่ย
โอ๊ยทำไมมันสะดุดโอ๊ย
สาย stealth
เฮ้ยน่ากลัวมากน่ากลัวมากนี่ เดี๋ยว
สาย stealth
มันจะเตียวอะไรกันล่ะคะเนี่ย
ตามมาตามมาเอ๊ะ
โอ๊ยมึนหัวโอ๊ยมึนหัวแล้วโอ๊ย
อุ้ยไม่ชน
โอ๊ย
อุ้ยใส่ได้ด้วยเหรอน่ารักเกินอุ้ยช็อตได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวคุณโอ้โหเล่นเป็นของเล่นเลยไม่เอาแล้วไม่ยุ่งแล้วไม่เอาเดี๋ยวโดนฆ่าตาย
มาให้อาหารเพนกวินก่อน
ไม่
ช็อตอุ้ยอุ้ย
ไอ้ ช็อตเหรอช็อตเหรอมันนี่
สวัสดีครับ
มันนี่มันนี่
อุ้ยขอโทษ ขอโทษพี่สำนึกผิดแล้วต่อจากนี้พี่จะกินอาหารในบ่อ
ว่ายน้ำเล่นหน่อยไหม
ไม่โอ้โหแม่งโคตรไกลโอ้โหพี่อยู่ข้างหลังพี่อยู่ข้างหลังระวังตัวดีๆนะ
ฮะ เอ้า หายไปแล้วอ่ะเฮ้ยโอ๊ยตกใจอะไร
เราไม่ไปทำภารกิจอุ้ย
อะไร
ถืออะไรมา
โอ๊ย
หน่อยหนา อะไรครับเนี่ยพี่แอบมองอยู่ห่างๆยังไม่ค่อยห่วงหรอกแต่ตามไม่ทันแล้วเนี่ยลงรถหน่อย
อ้าว
<chuckles> ลงรถหน่อยได้ไหม
พี่เจขับรถได้นะ
เฮ้ยพี่ขับรถได้ด้วยเหรอ
ใช่ลองขับดู
ไหนไหนลองลงจากรถไหมพี่ขับหน่อย
อ้าวทำไมมาแย่งรถกันล่ะ <laughs> เดี๋ยวดิ ลองดู
ขอยืม
โอ๊ย โอ๊ยผลักกันอย่างนี้เลยเหรอนี่เดี๋ยวนี่ Zookeeper หรือ GTA ก่อน
<laughs>
Zookeeper หรือ GTA
ขอบคุณมาก
ไม่
พี่จะไม่ลืมบุญคุณ พี่จะไม่ลืมบุญคุณเลย
จุกผมจุกรถผมจุกรถผมจุกรถอย่า โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยรถมันระเบิดได้นะเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่
อ่ะลองซะหน่อย
ผมไม่น่าพูดเลยไม่
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
โอ้ยนั่นไงนั่นไง โอ้ยนี่ไงเพนกวินเพนกวิน no
นี่ไงเพนกวิน
อย่า
นี่ไงเพนกวินเพนกวิน
ไป ไม่นี่แน่
อุ้ย อุ้ย
นี่แน่นี่แน่
อุ้ย ไอ้ปีนี้เลยเหรอ
ฟีดกันฟีดอย่างนี้เลยฟีดกันต่อหน้าต่อตาฟีดกันไม่เอาโอ๊ย
นี่ไงนี่ไงเอามานี่
จ้า มันนี่มันนี่
นี
โอ๊ย
่ ดักขา
ทำไม
จะมาสู้กับพี่ในถิ่นของพี่เหรอ
ช่วยด้วยค่ะ
จะมาสู้กับพี่ในถิ่นพี่เหรอ
ช่วยด้วยค่ะหนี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 นุก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอช็อตขอช็อตขอช็อตเฮ้ยเขาเหลือภารกิจอีกแค่สองภารกิจเองสโมกยังไงก็ต้องกลับมาที่เดิมพี่เชื่ออย่างนั้น
สโมกมาสโมก
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ตกจุกตกจุกช็อต ช็อต
ไม่แน่โอ้
นี่แน่
อย่านะคะโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วไม่
นี่แน่ พี่ให้โอกาส
อย่า
<chuckles>
สู้ตายเอาไงดี
Heal giraffe with bandage
พี่เจอยู่ไหนอ่ะพี่เจอยู่ไหนอ่ะ
พี่อยู่สักที่
อย่า
พี่อยู่สักที่อย่า อย่าไปไม่เอาไม่เอาไม่เอา มาแล้วใช่ไหม
มาดิ
เออไม่ใช่อย่างที่พี่คิดใช่ไหม
เฮ้ยมันช้า มัน
ไม่ใช่อย่างที่พี่คิดใช่ไหม
โอ๊ยทำไมช้างมันช้าจังเลยอ่ะนี่แน่
ใช่ใช่ช้างมันช้าพี่ว่าช้างมันน่าจะช้าอยู่นะ อะไรอ่ะเออ
เอ้ยนี่แน่นี่แน่ช้าแต่ชัวร์ช้าแต่ชัวร์ไปล่ะ
พี่จะอุ้มเรายังไงเนี่ย
โอ๊ย
กด E ป่ะ
โอ๊ยสะดุดช้างสะดุด
เดี๋ยวพี่ต้องไปเต้นก่อน
เฮ้ยคุณยังไม่ได้ทำอะไรเลยคุณยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ผมจะไปเต้น พี่จะไปเต้นก่อน
เต้น ขึ้นไปเต้นตรงนี้ตรงนี้
เอ้านี่ไม่ใช่ audience เหรอ
ตรงนี้ตรงนี้ขึ้นไปเต้นตรงนี้ ตรงนี้ที่ไอ้ชาติยืนรออยู่เนี่ยค่ะมาดิ
ใครมันจะกล้าไปวะ
<laughs> มาดิ
ใครมันจะไปวะเดี๋ยวพี่ไปทำอย่างอื่นก่อนนะ
เอา
Mission failed. We'll get them next time.
เฮ้ยพี่ขับรถชนคนในนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย
ทำไมพี่เจทำอย่างนั้นล่ะเป็น zookeeper แน่ปะเนี่ย
พี่รักสัตว์ไงพี่ไม่ได้รักคน
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยคุณต้องโดนยึดใบอนุญาตแล้วแหละ
เฮ้ยผมกินกาแฟเรียบร้อยแล้วครับ
เอ้ย
ไปแล้วครับเอ้าแต่ว่ามันไม่มี
ไหน มันไม่มี
quest กาแฟ
mission กินกาแฟ
บอกทางไปหาฮิปโปเลยดิหาฮิปโปไม่เจอ
ฮิปโป มันอยู่ไกลมากเลยจำได้แค่นั้นอะอยู่ไหนอะ
อยากรู้ไหมพี่อยู่ไหน
อ้าว
อยู่ข้างหลังไงล่ะ
โอ๊ย อะไรเนี่ย นี่แน่
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวแรงเยอะเกิน
โอ๊ยไอ้ช่างอร่อย
อุ้ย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 
โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันเป็นแผน
มันเป็นแผน
หาพี่ไม่เจอแล้วสิโอ้โหเลือดเกือบหมดหลอด
แต่ช่า พี่เจ
ครับผม
ไอชาอยู่กับฮิปโป ไอชานะไม่ใช่ไอชาโอ๊ย
นี่แน่
ไม่ใช่ไอชาด้วย ทำร้ายไปทั่วแล้วเราอะ
<chuckles>
เนี่ย
พี่รักสัตว์
อะไร
อุ้ยโอ้โหโคตรแรง damage
อะไรนี่เนี่ยซ้ำ
ไปแล้ว
<laughs> ฉันหนีไปไหนคะ
ตรงที่ไอชาอยู่คือเพนกวินใช่ไหม
เปล่า
พี่ตามไปอยู่พี่ตามไปอยู่
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลยจริงๆนี่แน่
เออ ชนแต่ละทีรถระเบิดโอ้โห
รับเกิน จ้าซ้ำเอ้ย
โอ้ใจเย็น โอ้โอ้ยเห็นเลือดพี่ไหม
ผมจะให้โอกาสคุณผมโอ้โหยังมาเต้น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 อีกยังไอชาจะให้โอกาสถ้าเกิดว่าพี่เจอ้อนวอน
มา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 พี่ขออ้อนวอนนิดนึงไป ปาไปตรงไหนมันจะไกลๆบ้างนะ
แหม ชาขอโทษไอชาขอโทษค่ะปล่อยผมไปได้โปรด
อ้อนวอนสิ เออ
อย่า เฮ้ย
โอ้พี่ขาด
อุ้ย
quest เลยเนี่ย gift shop อยู่ไหนเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนสิงโตขยับอ่ะ ช่วยด้วยโอ๊ยอย่าทำให้ฉันอย่าอย่าอย่าช่วยด้วยค่ะ
ปึ๊บ เดี๋ยว
ช่วยด้วย
<chuckles> คนบ้าคนผีทะเล
อะไร โอ้โห
ออกไป
คุณ
คนบ้าคนผีทะเลโอ้โห
ทำอะไรอะคะไอ้จ้าเข้าไม่ได้อะ
<chuckles> ตัวใหญ่เกินไอ้เก้าอี้ที่พี่ปาไปนี้ไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ
ไม่
นี่แน่
โอ๊ยโอ๊ยรู้สึกแล้ว
แน่
บ้าหน้าผมให้โอกาสคุณแล้วนะ
โอ้
ผมโอ๊ย
โหผมไม่เป็นไรหรอก
ผมอะไร
เข้ามาไม่ได้ก็เท่านั้นแหละ
โอ๊ยอย่าดิ
นี่แน่
อย่าดิ
นี่
โอ๊ย
เรียบร้อยโอเคถึงเวลาหนีแล้ว
คุณคิดผิดแล้วที่คุณคิดผิดแล้วคุณคิดผิดแล้ว
โอ้
คุณคิดผิดแล้วตาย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 
ไปแล้ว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  ไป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 โอ้ ทำไมโหดเหี้ยมกับพี่ขนาดนี้เนี่ยนี่คือสิ่งที่ทำกับคนมือใหม่เหรอครับเนี่ย
โหดเหี้ยมอะไร เปล่า เปล่านะคะ
<chuckles>
โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะกับ Zookeeper Simulator นะคะกับพี่เจเจออมนะคะ
ขอบคุณไอชามากครับที่แบบชวนพี่มาเล่นนะ
นะคะ
thank you มาก
ก็ ขอบคุณพี่เจเหมือนกันนะคะที่มาร่วมเล่นเกมกับไอชานะคะสนุกมากๆเลยเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ไอชากับพี่เจด้วยนะคะกิ้งกิ้งสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเย้ แอปพลิเคชัน Aisha Plus ที่ไอช่าจะส่งความสุขไปให้ทุกคนทุกที่ทุกเวลาที่คุณต้องการ เปิดให้ดาวน์โหลดได้แล้วทั้งใน Android และ iOS นอกจากนั้นก็ยังมีสติกเกอร์ไอช่าน่ารักแบบสมมาตร สามารถซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Store ใช้แล้วเหมือนมีไอช่าอยู่ด้วยในทุกแชทเฮ้มาแผ่ขยายอาณาจักรกุปป้าไปด้วยกันนะคะ